ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ สี่สิบสี่ ราวหนึ่งชั่วยามให้หลัง เผยจือหรูในชุดวิวาสีแดงกับผ้าคลุมหน้า ก็ถูกพาตัวไปยังเรือนที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้สำหรับเผยอี้เหนียงภายในจวนของท่านโห รอให้ฟ้ามืด เจ้าบ่าวเปิดผ้าคลุมหน้าและร่วมหอกันเมื่อใด การแต่งงานครั้งนี้ก็จะสมบูรณ์ ตกค่ำเจ้าบ่าวเข้าห้องหอพร้อมกลิ่นสุราคละคลุ้ง แต่ว่าช่วงวันที่เขาเปิดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวขึ้นมา ชายหนุ่มก็ร้องโหยหวนด้วยความหวาดกลัว หายเมาทันที อีกทั้งยังปัสสาวะราด พางตะกายออกจากห้องหอแทบไม่ทัน ผผีหลอก หลู่เซาเซียน แผ่เสียงร้องก่อนหน้ามืดหมดสติไป อาจเป็นคราวเคราะห์ของชายหนุ่มผู้ร่ำสุรามานาน จนสุขภาพทรุดโทรม ซ้ำยังดื่มหนักในวันนี้ และต้องมาเจอเรื่องสยองขวัญ ทำให้หัวใจทำงานหนักจนรับไม่ไหว เสียชีวิตไปในทันที กว่าที่ทุกคนจะรีบรุดมาที่ห้องหอ และรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง หลู่เซาเซินก็หมดลมหายใจไปสักพักแล้ว เหลือแค่เพียงเจ้าสาวที่นั่งถลึงตามองพวกเขาอยู่ที่ข้างเตียง แต่ละคนถึงกับสูดลมหายใจด้วยความตกใจสุดขีด จนขวัญกระเจิง บางคนถึงกับวิ่งไม่ออก ได้แต่ทรุดตัวนั่งกองอยู่ที่พื้น ผีผีผีหลอก แต่ละคนร้องโหยหวน ที่วิ่งได้ก็วิ่ง ที่หนีได้ก็หนี ส่วนคนที่แข้งขาอ่อนกองอยู่ที่พื้น ก็ยังอุตส่าห์ตะกายออกจากห้องหอนั้นอย่างสุดชีวิต เมื่อจงอี้โหมาถึงห้องหอ ยังไม่ทันได้ทรุดร่างลงร่ำไห้แก่หลานชายคนโต ที่ตกใจจนตายอย่างปัจจุบันทันด่วน ก็มีอันต้องเป็นลมล้มพับไปเสียก่อน พอตกใจที่เห็นเจ้าสาว หน้าผีผู้เหมือนเพิ่งปีนขึ้นมาจากโลงศพ นั่งนิ่งอยู่บนเตียง วันต่อมาเมื่อฮ่องเต้เสด็จออกจากท้องพระโรงแล้ว จงอี้โหก็นำเรื่องนี้ไปทูลฟ้อง ทำให้เผยเจิ้นเทียนถูกตามตัวเข้าวังไปเข้าเฝ้า เพื่อสะสางเรื่องยุ่งยากนี้ทันที เผยเจิ้นเทียนประกาศลั่นห้องทรงพระอักษรว่าเขาถูกใส่ร้าย ฝ่าบาทกระหม่อมถูกใส่ร้ายพะยะค่ะ เมื่อวานนี้ตอนที่คนของท่านจงอี้โหนำเกี้ยวพาตัวบุตรสาวคนโตของกระหม่อมไป กระหม่อมได้ทักท้วงแล้ว แต่ท่านจงอี้โหไม่ยอมฟัง เอาแต่อ้างพระบัญชาของฝ่าบาทบังคับกระหม่อม กระหม่อมไม่มีทางเลือก เลยจำเป็นต้องให้พวกเขาพาตัวบุตรสาวคนโตที่เสียโฉมจากไป เพื่อเป็นอนุภรรยาของหลานชายคนโตท่านจงอี้โห เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น พอท่านจงอี้โหไม่ยอมฟังคำเตือน กระหม่อมไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งท่านจงอี้โหเลยแม้แต่น้อย และท่านจงอี้โหเองก็เขียนหนังสือตอบไปว่า ถ้าหากที่จวนของท่านโหเกิดเรื่องอันใดขึ้นจวนแม่ทัพของกระหม่อมมิต้องรับผิดชอบทั้งสิ้นด้วย พูดจบเผยเจิ้นเทียนก็หยิบเอาหนังสือที่มีลายมือพร้อมตาประทับของท่านจงอี้โหออกมา ขันทีที่อยู่ด้านข้าง จึงรีบนำหนังสือไปกราบทูลถวายฮ่องเต้ รับหนังสือแผ่นนั้นไปทอดพระเนตรเนื้อหาอย่างละเอียด จงอี้โหท่านเขียนหนังสือฉบับนี้ขึ้นเองอย่างชัดเจนหากยังจะไปเอาเรื่องท่านแม่ทัพอีกเกรงว่าคงไม่เหมาะกระมัง แต่ฝ่าบาทแม่ทัพเผยจงใจปิดบังเรื่องลูกสาวเสียโฉมและหลอกให้กระหม่อมเขียนหนังสือรับรองขึ้นมา ขอฝ่าบาทได้โปรดให้ความเป็นธรรมแก่หลานชายของกระหม่อมด้วยพะยะค่ะ จงอี้โหร้องไห้ฟูมฟายพลางกล่าว ทูลฝ่าบาทที่กระหม่อมต้องปิดบังก็เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องดี และกว่ากระหม่อมจะช่วยชีวิตลูกสาวเอาไว้ได้ก็ไม่ง่ายเลยกระหม่อมจึงไม่อาจเปิดเผยเรื่องนี้ให้เป็นการทำร้ายลูกสาวได้ แต่เดิมกระหม่อมคิดจะเลี้ยงลูกคนนี้ไปจนตลอดชีวิตอยู่แล้วและตอนที่ท่านจงอี้โหมาส่งคนพานางไปกระหม่อมได้บอกเตือนเป็นนายอยู่หลายครั้ง ซ้ำยังพูดตรงๆไปด้วยว่าต่อไปท่านโหจะต้องเสียใจแน่ขอให้คิดให้ดีก่อนแต่คนของท่านโหก็ยังยืนยันจะพาบุตรสาวของกระหม่อมกลับจวนไป การแต่งงานครั้งนี้เป็นสมรสพระราชทานเมื่อท่านโหนำฝ่าบาทมาอ้างกระหม่อมก็ไม่อาจขัดขืนนอกจากต้องทำตามพระกระแสรับสั่งเท่านั้น ขอฝ่าบาททรงพิจารณาด้วยพะยะค่ะ จงอี้โห ที่ท่านแม่ทัพใหญ่พูดมาเป็นความจริงหรือไม่ ทูลฝ่าบาทจงอี้โหประสานมือกัดฟันตอบท่านแม่ทัพพูดเช่นนี้จริงๆพะยะค่ะเป็นกระหม่อมเองที่ยืนหยัดให้พาคนกลับมาที่จวน ในเมื่อเป็นความประสงค์ของท่านเมื่อเกิดเรื่องขึ้นก็ต้องรับผิดชอบเอาเองท่านกลับไปเสียเถิด แต่ว่าฝ่าบาทหลานชายของกระหม่อมถูกบุตรสาวของท่านแม่ทัพทำให้ตกใจจนตาย จงอี้โหยังคงร้องไห้ทวงถามความยุติธรรมให้แก่หลานชายอย่างไม่ยอมแพ้ฮองเต้ปลายพระเนตรมองขันทีข้างพระวรกาย เอาฎีกาพวกนั้นไปให้ท่านโหดูและถามเขาด้วยว่ายังจะถามหาความยุติธรรมให้หลานชายไม่เอาไหนของเขาอีกหรือไม่ จงอี้โหรับฎีกาจากมือของขันทีด้วยสีหน้าลังเลใจและทันทีที่เปิดอ่านเขาก็ใจหายวาบจนเกือบเป็นลมหน้ามืดคาห้องทรงพระอักษรเมื่อฎีกาพวกนั้นล้วนเป็นพวกขุนนางทุกกรมกองที่ฟ้องร้องถึงความเลวร้ายของหลานชายเขา ตั้งแต่ฉุดคร่าหญิงชาวบ้านข่มขืนไปจนถึงทำให้สตรีผู้บริสุทธิ์ตั้งครรภ์แล้วบีบบังคับพวกนางให้ต้องกระโดดน้ำฆ่าตัวตายอีกหลายรายฮองเต้ทอดพระเนตรจงอี้โหที่มีอาการตัวสั่นด้วยสายพระเนตรเย็นชาท่านโหเรื่องนี้ก็ให้แล้วกันไปเถิดถ้าหากเราสืบสาวราวเรื่องขึ้นมาจริงๆเกรงว่าผู้คนในจวนของท่านคงเหลือแต่รุ่นของท่านรุ่นเดียวแล้ว เรื่องนี้กระหม่อมรับพระบัญชาพะยะค่ะ ถ้าขืนเขายังทวงความยุติธรรมต่อไปน่ากลัวแม้แต่ตำแหน่งจงอี้โหของตนเองก็คงไม่เหลือดังนั้นจงอี้โหจึงได้แต่กล้ำกลืนความแค้นที่แน่นอกเอาไว้แล้วโขกศีรษะขอพระทัยฮ่องเต้แทนฝ่าบาททรงรับสั่งถูกต้องเพราะถ้าหากมีการสืบสาวเรื่องราวขึ้นมาจริงๆลูกหลานของจงอี้โหทุกคนไม่มีใครรอดพอทั้งครอบครัวคงถูกเนรเทศไปไกลสุดกู่ ท่านขับไปได้แล้วอีกอย่างเวลานี้คุณหนูสกุลเผยก็เป็นคนของจวนโหไม่ว่านางจะสวยงามหรืออัปลักษณ์ท่านก็ควรดูแลนางให้ดีอย่าให้มีเรื่องเลวร้ายอะไรมาเข้าหูเราไปอันขาดฮองเต้สั่งเตือนในท่าทีนิ่งเฉยเย็นชา พะยะค่ะกระหม่อมน้อมรับพระบัญชา จงอี้โหตอบรับอย่างคับแค้นใจและประสานมือออกจากห้องทรงพระอักษรไปห้องเต้ทอดพระเนตรบานบานประตูที่ปิดลงก่อนหันมาระบายโทสะใส่เผยเจิ้นเทียน ตกลงมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เผยเจิ้นเทียนจึงร้องขอพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งก่อนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดตามความจริง ฝ่าบาทครอบครัวของกระหม่อมไม่ดีเองพะยะค่ะ เผยเจออี้รู้เรื่องนี้ในวันถัดมาหญิงสาวอ้าปากค้างขณะมองหวงฝูที่ยังไม่เชื่อสายตาแต่ก็ฝืนใจถามออกไปว่า แล้วท่านพ่อของข้าเป็นอะไรหรือไม่ หวงฝูจี้สั่นศีรษะ โชคดีที่ท่านพ่อตาให้จงอี้โหเขียนหนังสือรับรองเอาไว้และเป็นเขาเองที่ยืนกรานจะพาคนไปมิใช่ท่านพ่อตาจงใจคิดหลอกลวงเขาเลยรอดตัวไป ฮ่องเต้ทรงจัดการเรื่องนี้อย่างไรบ้าง เรื่องใหญ่ขนาดนี้เสด็จพ่อย่อมต้องปวดพระเศียรอยู่แล้วและยิ่งทรงรู้ว่าเฉินหยาเจียนเป็นคนยุยงให้พี่สาวเจ้าไปซื้อยาสลายกระดูกมาทำร้ายเจ้าก็ยิ่งกริ้วหนักเมื่อเช้าเลยทรงมีรับสั่งปลดราชครูเฉินออกจากตำแหน่งและให้เกษียณกลับบ้านเดิมไป หวงฝูจี้ระบายลมหายใจยาวส่วนพี่สาวของเจ้าเวลานี้เป็นคนของจวนโหไปแล้ว จวนโหไม่ได้ขับไล่นางและบิดาเจ้าก็ไม่ได้ไปขอรับคนขับจวนแม่ทัพเช่นนี้นางคงต้องครองตัวเป็นม่ายไว้ทุกข์ให้หลู่เศร้าเซียนอยู่ที่จวนโห พอได้ยินเช่นนี้เผยจืออี้ก็มีอารมณ์ขึ้นมาทันที สมน้ำหน้าหลู่เศร้าเซียนที่ไร้บุตรทรงศพไม่มีลูกหลานสืบสกุล เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไร เผยจืออี้จึงเล่าเรื่องชั่วร้ายที่หลู่เศร้าเซียนทำเอาไว้ข้างนอกให้ชายหนุ่มฟังทั้งหมด แบบนี้ท่านว่าเป็นกรรมตามทันหรือไม่เล่า เขาเที่ยวหลอกภาพพรหมจรรย์ของหญิงสาวจนตัวนางต้องฆ่าตัวตายกลายเป็นหนึ่งศพสองชีวิต ข้าว่าได้รับผลกรรมแบบนี้ก็สะสมกันดี หรือว่าท่านคิดว่ามันมากเกินไป หวงฟูจี้รวบตัวคู่มั่นที่มีสีหน้าค่อยสบายใจนักเข้ามาไว้ในอ้อมแขนน้ำเสียงของเขาเครียดแค้นไม่แพ้นางเช่นกัน เจ้าพูดถูกเขาสมควรได้รับผลกรรมเช่นนี้แล้วเวลานี้หวงฟูจี้ถึงได้เข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะหลู่เซาเซียนเจ้าคนเลวนั่นทำให้อี้เอ๋อเข้าใจเขาผิดว่าเขาจงใจปิดบังฐานะของตนเองเพื่อหลอกลวงนาง ถูกต้องเผยเจออี้พยักหน้าแรงๆอย่างถูกใจที่หวงฟูจี้คิดเหมือนกับนาง เจ้าอยากกลับจวนแม่ทัพหรือไม่อีกสองวันพี่รองของเจ้าก็จะแต่งงานข้าเลือกสินเดิมสมทบให้เจ้าสาวส่งไปที่จวนแม่ทัพแทนเจ้าเรียบร้อยแล้วเจ้าจะได้แวะไปดูท่านน้าหวงด้วย ท่านพูดเรากับเราสองคนแต่งงานกันแล้วและจะให้ข้ากลับจวนไปแสดงความยินดีกับพี่รองอย่างไรอย่างนั้น นี่ท่านแม่ก็เพิ่งส่งคนมาบอกข้าว่าเรือนพักของข้าซ่อมเสร็จแล้วให้ข้าย้ายกลับไปได้เลยท่านให้คนช่วยเก็บของก่อนเถิดข้าจะได้กลับจวนไปเลยทีเดียว ได้อย่างไรกันเช่นนั้นเจ้าก็ไม่ต้องกลับไปจวนแม่ทัพแล้ว พอได้ยินว่านางจะกลับจวนแม่ทัพไปเลยหวงฝูจี้สีหน้าก็เปลี่ยน เจ้าไอ้คนเอาสินเดิมที่เจ้าเลือกเพิ่มไปให้พี่สาวเจ้า แต่ห้ามกลับไปจวนแม่ทัพเด็ดขาด ขอให้ถึงวันแต่งงานของพี่สาวเจ้าก่อน แล้วข้าจะไปร่วมงานกับเจ้าด้วย เผยเจออี้ทุบอกคนรักอย่างฉุนฉุน มีผู้ใดบ้างที่ยังไม่ทันแต่งงานก็กักตัวคู่มั่นเอาไว้ในบ้านตนเอง ใจคอท่านจะไม่ให้ข้ากลับบ้านจริงๆหรือ ข้ากลัวว่าพ่อของเจ้าจะไม่ให้เจ้ากลับมาหาข้าอีกมากกว่า เขามองนางด้วยแววตาน่าสงสารราวกับตนเองเป็นสามีที่ถูกภรรยาทอดทิ้ง เรื่องนี้ต้องโทษเสด็จพ่อของท่านมากกว่า ท่านพ่อของข้าไปเกี่ยวอะไรด้วย ถ้าหากเสด็จพ่อของท่านไม่รับสั่งอะไรแบบนี้ มีหรือท่านพ่อของข้าจะขวางท่านแบบนี้ เขากลัวมากว่าท่านจะได้ข้าแล้วทิ้ง ถึงตอนนั้นข้าจะไปร้องไห้โวยวายกับใครได้เล่า หางตาของห่วงฝูจี้กระตุก ข้าเป็นคนแบบนั้นหรือ นางใช้นิ้วชี้จิ้มอกเขา หรือท่านไม่เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ยอมเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีผี ดีกว่าเชื่อลมปากของบุรุษ เจ้าไม่เชื่อใจข้าถึงเพียงนี้เชียว ร่างสูงจับหญิงสาวกดเอาไว้ใต้ล่าง ด้วยน้ำเสียงคาดคั้น ก็ผู้ใดใช้ให้บุรุษพวกนั้น เป็นสัตว์โลกที่เชื่อถือไม่ได้เล่า เจ้าวางใจข้าได้เต็มร้อย ข้าเป็นบุรุษที่มีรักเดียว และเป็นบุรุษที่เจ้าไว้วางใจได้เต็มที่ ใบหน้าหล่อเหลาก้มลงมาขบริมฝีปากนางเบาๆ น้ำเสียงทุ้มต่ำแหบพร่า เขาจุมพิษริมฝีปากนุ่มละมุนชุ่มชื้นของนาง อย่างจงใจปวดอารมณ์ จุมพิษลึกซึ้งละเมียดละไมนี้ทำให้ใจเต้นได้มากกว่าจุมพิษเร่าร้อนรุนแรงไปไหนๆ เผยเจออี้ถึงกับตัวสั่น ลมหายใจทั้งคู่หอบกระชั้น จนห่วงฝูที่ต้องเตือนตนเองว่า อย่าได้กลายร่างเป็นสัตว์โลกที่เชื่อถือไม่ได้ ดังที่หญิงสาวว่าเก่า ก่อนค่อยๆละจากริมฝีปากหอมหวาน แต่ถึงกระนั้นเขายังทาบทับอยู่บนร่างนิ่ม อย่างไม่อาจตัดใจ และฝังใบหน้าอยู่กับลำคอละหง ให้ลมหายใจอุ่นร้อน ปัดลดซอกคอที่ไวต่อความรู้สึกของนาง ไอลอดลดจากลมหายใจ สร้างความรู้สึกปั่นป่วนให้แก่เผยเจืออี้ไม่น้อย ถึงแม้พวกเขาจะนอนร่วมเรียงเคียงหมอนกันมาได้พักใหญ่ แต่นางก็ไม่เคยรู้สึกถึงอันตรายเช่นนี้มาก่อน มือบางรีบผลักอกของชายหนุ่มออกจากตัว เอาละพอได้แล้ว ท่านจะพาข้ากลับจวนแม่ทัพไม่ใช่หรือ เดี๋ยวก็สายกันพอดี ห่วงฟูจี้ตาเป็นประกาย แล้วเจ้าจะกลับตำหนักมากับข้าด้วยใช่หรือไม่ อืม ถ้าท่านไม่ให้ข้ากลับ มาอยู่กับท่านแล้วจะให้ข้าไปอยู่ที่ใดได้เล่า พูดก็พูดเถิด ต่อให้ที่เรือนป่ายเช้าของข้าไม่มีคนตาย แต่แค่นึกถึงเรื่องพวกนั้นข้าก็ขนลุกแล้ว ไม่รู้เพราะเหตุใดเผยจืออี้ จึงรู้สึกอยู่เสมอว่าเผยจือหรูอาจลอบแอบเข้ามาเล่นงานนางในจวนแม่ทัพเข้าสักวัน เพราะในความคิดของคนจิตไม่ปกติอย่างเผยจือหรูนั้น ยอมเห็นความแค้นสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เพราะฉะนั้นเพื่อรักษาตัวรอด เผยจืออี้จึงเต็มใจปักหลักอยู่ที่ตำหนักขององค์ชายสามหวงฝูจี้แห่งนี้ แม้เผยจืออิงจะเป็นแค่ลูกของอนุภรรยา แต่นางยังมีท่านตาที่เป็นผู้ทรงอิทธิพล บวกกับเวลานี้หูซื่อเป็นผู้ดูแลจวนแม่ทัพทั้งหมด ดังนั้นสินเดิมของนางจึงมีไม่น้อย และภายในเรือนพักของหญิงสาวก็คึกคักอย่างมาก ข้าวของที่จะนำติดตัวเจ้าสาวไป ถูกนำไปไว้ด้านนอกเรือนพัก ขอให้เกี้ยวของเจ้าบ่าว ขบวนเหล่านี้ก็จะตามติดไปด้วย มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด หาบ การที่ลูกสาวของอนุภรรยาคนหนึ่ง สามารถมีสินเดิมติดตัวไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด หาบเช่นนี้ สร้างความริษยาให้ผู้คนอย่างมาก เผยจื่อเซียนและเผยจื่อเจียน รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ทางที่คุณหนูรองก็ไม่ใช่ลูกสาวสุดที่รักของบิดาเช่นเดียวกับพวกนาง ทว่าเผยจื่ออิงกลับมีสินเดิมได้มากมายปานนี้ ทางทางที่พวกนางต่างก็เป็นลูกสาวของอนุภรรยาแบบเดียวกันแท้ๆ และไม่ได้รับความรักใคร่ปวดบานเหมือนกัน แต่พี่รองกลับมีสินเดิมถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หาบ ในขณะที่พวกนางมีแค่คนละ หกสิบแปด หาบเท่านั้น แต่ก็พอจะกู้หน้าได้ระดับหนึ่ง นึกถึงเผยจืออี้ผู้เป็นลูกรักของท่านแม่ทัพ ลานั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึง ดีไม่ดีท่านพ่อของพวกนาง อาจยกจวนแม่ทัพทั้งจวน ให้เป็นสินเดิมลูกสาวไปเลยก็เป็นได้ เผยจืออี้ลุกขึ้นล้างหน้าแต่งตัวแต่เช้า เพื่อจะไปส่งพี่รองออกเรือน ทว่าหวงฟูจี้ไม่ยอมให้นางไปก่อน แต่ให้คอยเขาและเดินทางไปพร้อมกัน ดังนั้นหญิงสาวจึงต้องรอชายหนุ่มเลิกประชุมเช้ากลับมา แล้วค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงไปที่จวนแม่ทัพ ซึ่งมีผู้คนหนาแน่น เสียงดังเซ็งแซ่ไปหมด ผู้ที่มาร่วมงานล้วนเป็นสหายร่วมกองทัพของเผยเจิ้นเทียนทั้งสิ้น ซึ่งพอเหล่าขุนนางฝ่ายบู๊มารวมตัวกัน ก็ส่งเสียงเอตโรจนหลังคาบ้านแทบกระจัดกระเจิง หวงฝูจี้พาเผยจืออิงมาที่เรือนพักของเผยจืออิง ที่ด้านในมีสตรีอยู่จำนวนมาก เมื่อคู่หนุ่มสาวรูปงามในชุดคู่รัก ที่จงใจตัดเย็บให้เข้าคู่กัน มีสีสันแบบเดียวกัน ก้าวเข้าไปในตัวเรือน ก็ดึงดูดสายตาทุกคู่ให้มองมาอย่างตื่นตะลึง เมื่อทั้งเผยจืออี้และหวงฝูจี้ ต่างสวมเกี้ยวหยก ปิ่นปักผมและเข็มขัดสีแดงปักลายทองแวววับ มีหยกขาวแบบเดียวกันปักแซมอยู่ตามชายเสื้อผ้า ปักลายทองวับวาว ของชายหนุ่มนั้น ปักลายเมฆสวยเด่นเอาไว้บนอกเสื้อ ส่วนฝ่ายหญิงก็ปักลายเมฆแบบเดียวกัน เอาไว้บนตัวกระโปรง เห็นได้ชัดว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาดีมากแค่ไหน รักกันมากเพียงใด ทำให้เหล่าสาวรุ่นที่ยังไม่ได้ออกเรือน ต่างพากันอิจฉาตาร้อนยิ่งนัก พี่รอง เผยจืออี้ขอแสดงความยินดีด้วย เผยจืออี้ไม่สนใจสายตาเชื่อเฉือนที่มองมา แต่ตรงเข้าไปหาเผยจืออิงผู้เป็นเจ้าสาวทันที พอเผยจืออิงเห็นองค์ชายสามมาด้วยก็รีบย่อกายทำความเคารพ คารวะองค์ชายสาม ไม่ต้องมากพิธี วันนี้เข้ามาเป็นเพื่อนอี้เอ๋อ เพื่อนทำของขวัญมาให้ก็เท่านั้น เผยจืออี้รีบเอากล่องเครื่องแต่งตัวแปดซับที่ถืออยู่ในมือมามอบให้เผยจืออิง ซึ่งพอเปิดกล่องออก หลายคนถึงกับตาพร่า พอเครื่องประดับราคาแพงในกล่องนั้น เผยจืออี้หยิบเอากำไลทองลายดอกไม้ ฝังไข่มุกห้าสีวงหนึ่ง ออกมาส่งให้เผยจืออิง พี่รอง นี่เป็นสมบัติที่ค้นออกมาจากคลังขององค์ชายสามเชียวนะ เขาบอกให้ข้าเลือกมาให้ท่านได้เต็มที่ ข้าก็เลยไม่เกรงใจ สิ้นคำทุกคนที่อยู่ในที่นั้นต่างสูดลมหายใจเข้าปอด คุณหนูหกยังไม่ได้ตกแต่งเข้าตำหนักองค์ชายสามอย่างเป็นทางการ แต่กลับเป็นที่รักใคร่โปรดปราน ถึงขนาดที่องค์ชายสามยอมยกกุญแจห้องสมบัติให้นางไปเลือกเอาได้ตามใจชอบ ช่างน่าอิจฉายิ่งนัก เผยจืออิงรู้สึกชอบใจกำไลนี้มาก และรีบลุกขึ้นกล่าวคำขอบคุณ จืออิงขอบพระทัยองค์ชายสามเพคะ ไม่ต้องเกรงใจ นี่เป็นน้ำใจที่อีเอ๋อมอบให้พี่สาวของนาง เจ้าก็รับไว้เถิด ห่วงฟูที่ใช้พัดหยกชี้ไปที่ด้านนอก อีเอ๋อข้าออกไปคุยกับท่านแม่ทัพใหญ่ที่ด้านนอกก่อน อีกเดี๋ยวจะมารับเจ้า อืม ท่านก็ไปดื่มกับท่านพ่อสักสองจอกเถิด วันนี้เขาดูอารมณ์ดีมาก ชายหนุ่มหันไปสั่งเซียวชิงกับเซียวหง ดูแลคุณหนูให้ดี อีกเดี๋ยวข้าจะมารับนาง ตอนที่ห่วงฟูจี้ก้าวออกไป เขายังหันไปส่งสายตาให้องครักษ์ลับอีกสองคน ให้คอยจับตาดูสถานการณ์รอบด้านเอาไว้ ก่อนตรงไปทักทายว่าที่พ่อตาที่ห้องโถงใหญ่ เพื่อไม่ให้เป็นที่คอรหา จนมิอาจยกขบวนมาสู่ขอเผยจืออี้ได้ในอนาคต ความจริงแล้วชายหนุ่มไม่ได้อยากทิ้งเผยจืออี้เอาไว้ที่นี่เพราะเมื่อเช้าเขาได้รับรายงานว่าเฉินหยาเจียน แอบหนีออกจากขบวนเจ้าสาว ที่กำลังเดินทางไปแคว้นเฮยหลาง ซึ่งหวงฟูจี้กำลังสงสัยว่านางอาจหนีกลับมาที่เมืองหลวงนี่ ไม่รู้ว่าสตรีใจโหดผู้นี้จะคิดทำอะไรบ้าง เขาจึงจำเป็นต้องระมัดระวังเอาไว้ แต่วันนี้จวนแม่ทัพมีคนเยอะมาก คงไม่น่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นได้กระมัง หวงฟูจี้เดินสวนกับสาวใช้คนหนึ่ง ที่ก้มหน้าก้มตายกน้ำแกงหวาน ที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเข้ามาที่เรือนพักของเจ้าสาว เขารู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่าง จึงหรี่ตามองสาวใช้ ที่รีบก้าวเร็วๆคนนั้นไปอย่างระแวดระวัง องค์ชายสาม มีอะไรหรือขอรับ หลิงอีถามขึ้นเมื่อเห็นท่าทีของหวงฟูจี้แปลกไป ชายหนุ่มเคาะพัดยกลงบนกลางฝ่ามือ โดยท่าทีครุ่นคิด เหตุใดเขาถึงรู้สึกว่าสาวใช้คนนั้นดูแปลกๆ แต่ก็บอกไม่ได้ว่าแปลกตรงที่ใด สุดท้ายเลยได้แต่สั่นศีรษะ ไม่มีอะไร ไปกันเถิด เกียวของเผยจืออิง ออกมาจากจวนแม่ทัพไปอย่างเอิกกระเริก แต่หวงฝูจี้กลับไม่เห็นเผยจืออี้อยู่ในฝูงชน ที่มาร่วมชมความคึกคักด้วย เขาลอบคิดในใจว่าแย่แล้ว อีเอ๋อสนิทกับพี่สาวคนรองขนาดนั้น ไม่มีทางที่จะไม่มาส่งพี่สาวออกจากจวนไปแน่ แล้วนางหายไปไหนกัน เขาได้ใช้วิชาตัวเบา ตรงไปที่เรือนพักของเจ้าสาวอย่างไม่กล้ารอช้าทว่าภายในห้องว่างเปล่า เหลือเพียงแค่สาวใช้ไม่กี่คนที่กำลังทำความสะอาดกันอยู่ เขาดึงตัวสาวใช้คนหนึ่งเข้ามาถามทันที คุณหนูหกเล่า สาวใช้ตกใจ ทูลองค์ชายสามบ่าวไม่เห็นคุณหนูหกเลยเจ้าค่ะ พวกเจ้าหยุด ไม่ต้องทำความสะอาดแล้ว รีบไปตามท่านแม่ทัพใหญ่มา ห่วงฝูจี้กวาดตาสำรวจเรือนพักอย่างรวดเร็ว หลิงอี รีบให้องครักษ์ลับทั้งหมดตามหาอี้เอ๋อหลิงซาน ส่งคนไปปิดประตูทางเข้าออกทุกด้าน ห้ามผู้ใดเข้าออกจนแม่ทัพเด็ดขาด เผยเจิ้นเทียนรีบรุดมาในทันใด เช่นเดียวกับเหล่าองครักษ์ลับที่ต่างกระจายตัวออกค้นหาทั่วเรือนพักกันหมด และมีส่วนหนึ่งที่ออกไปตามที่ขบวนเจ้าสาว แต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆ ก่อนหน้านี้เผยเจิ้นเทียนยังคอยส่งแขกอยู่ที่หน้าจวนอย่างเบิกบานใจ พอได้ยินว่าเผยจืออี้เกิดเรื่อง เขาก็ทิ้งแขกเหรื่อที่มีอยู่เต็มงาน และเผ่นมาหาหวงฝูจี้ทันที ท่านแม่ทัพใหญ่ไม่ใส่ใจกับการที่หวงฝูจี้ข้ามเครื่องเส้นไปเป็นพ่อครัว ด้วยการสั่งปิดประตูจวนแม่ทัพทุกแห่ง และเวลานี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความปลอดภัยของลูกสาวเขา องค์ชายสามท่านบอกว่าอี้เอ๋อเกิดเรื่อง ตกลงมีเรื่องอะไรกันแน่ นางไม่ใช่ออกไปส่งพี่รองของนางออกเรือนหรอกหรือ เผยเจิ้นเทียนรีบถามทันทีที่ก้าวเข้ามาในเรือนพักได้ พอห่วงซื่อรู้เรื่อง นางก็รีบประคองท้องใหญ่ๆออกมาอย่างแตกตื่น ก่อนผู้เป็นมารดาจะถามอย่างร้อนใจ องค์ชายสามเพราะเหตุใดอยู่ดีอี้เอ๋อจึงเกิดเรื่องขึ้นในจวนได้ นางคงไม่ได้แอบหนีไปเล่นซนซ่อนตัวอยู่ที่ไหนหรอกนะ ถึงจะพูดแบบนี้ แต่ห่วงซื่อรู้ทีว่าบุตรสาวไม่มีทางทำเรื่องเด็กๆเช่นนั้นแน่นอน ข้ายังไม่แน่ใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่มั่นใจว่าอี้เอ๋อกำลังตกอยู่ในอันตราย องครักษ์ลับสองคนที่เฝ้าอยู่ด้านนอก ยืนยันว่าไม่เห็นอี้เอ๋อออกจากจวน ดังนั้นหญิงสาวต้องยังอยู่ในจวนแม่ทัพนี้แน่ แล้วห่วงฟูจี้ก็คิดถึงคนสองคนนี้ขึ้นมาได้ จริงด้วย เสี่ยวชิงกับเสี่ยวหงหายไปไหน พวกนางอยู่กับอี้เอ๋อตลอด ถ้าหากมีคนคิดร้ายกับอี้เอ๋อย่อมต้องผ่านพวกนางสองคนไปก่อน รีบออกหากันเร็วเข้า หลิงอีให้คนค้นตัวแขกเหรื่อและบ่าวไพร่ทุกคนสอบซักให้ละเอียด จนแน่ใจว่าไม่มีปัญหาจริงๆ แล้วค่อยปล่อยตัวไป ชายหนุ่มสั่งการอย่างรวดเร็ว องค์ชายสามท่านรู้หรือไม่ว่าใครกัน ที่คิดทำร้ายอี้เอ๋อของข้า ห่วงซื่อสุดแสนจะร้อนใจ แต่ก็พยายามฝืนกั้นน้ำตาเอาไว้เพื่อลูกในท้อง แต่ถึงกระนั้นขอบตาของนางก็ยังแดงก่ำเผยเจิ้นเทียนเห็นแล้วก็รู้สึกปวดใจนัก ห่วงฟูจี้เม้มริมฝีปากทว่าก็ยอมตอบตามตรง วันนี้ข้าได้รับข่าวมาว่าเฉินหยาเจียนลอบหนีออกจากขบวนเจ้าสาวที่เดินทางไปที่แคว้นไห่หลาง ซึ่งถ้าเดินเท้ากลับมาน่าจะใช้เวลาราวสองวัน เฉินหยาเจียน เผยเจิ้นเทียนและห่วงซื่ออุทานพร้อมกัน ข้าเดาว่าเป็นนางที่ผูกใจเจ็บ จึงได้ฉวยโอกาสที่คุณหนูรองแต่งงานวันนี้ปะปนเข้าจวนมากับแขกเหรื่อเพื่อทำร้ายอี้เอ๋อ สวรรค์อี้เอ๋อของข้าไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้กันแน่ นางจะได้จ้องคิดจะทำร้ายลูกข้าครั้งแล้วครั้งเล่า คิดจะสังหารลูกสาวของข้า ห่วงซื่อปล่อยโฮออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ ความเป็นห่วงรุมเร้าหัวใจของผู้เป็นแม่อย่างยากจะทานทน เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพราะข้า ถ้าหากไม่ใช่เพราะข้า อีเอ๋อคงไม่อันตรายเช่นนี้ ห่วงฝูจี้เคร่งเครียดหนักจนกล่าวโทษตนเอง ห่วงซื่อและเผยเจิ้นเทียนเข้าใจในทันทีว่าเรื่องทั้งหมด เป็นเพราะเสน่ห์อันเกินห้ามใจขององค์ชายสามที่นำภัยมาสู่เผยจืออี้ ทางทางที่พวกเขาแค่อยากให้ลูกสาวได้แต่งงานกับคนที่นางรักอย่างจริงใจ และอยู่เคียงข้างกันไปจนแก่เฒ่าเท่านั้น มิได้วาดหวังอยากได้ลูกเขยที่บุญหนักศักย์ใหญ่อะไร แต่เพราะเหตุใดเพศภัยจึงกล้ำกลายถาโถมมาที่ลูกสาวของพวกเขาเช่นนี้ เป็นเพราะองค์ชายสามมีเสน่ห์หล่อเหลามากมาย พอๆกับตำแหน่งพระชายาขององค์ชายที่ยากจะห้ามใจได้เหมือนกันเช่นนั้นหรือ เผยจืออี้ค่อยๆได้สติกลับคืนมา และรู้ว่าสองมือของตนถูกมัด เอาไว้จนรู้สึกเจ็บ แต่กระนั้นกลับช่วยเรียกสติของนางให้กลับมาแจ่มใสมากขึ้น หญิงสาวอยากลืมตาขึ้นมองแต่ก็ทำไม่ได้ เมื่อดวงตาของนางมีผ้าผูกตาปิดเอาไว้ เผยจืออี้แอบร้องครางเบาๆด้วยความเจ็บปวด พยายามที่จะยันตัวลุกขึ้นนั่งแต่ก็ไม่สำเร็จ ที่แท้นางก็ถูกมัดติดเอาไว้กับเก้าอี้ตัวหนึ่ง ถูกจับให้นอนตะแคงอยู่ที่พื้นนั่นเอง นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ที่นี่คือที่ไหน และเหตุใดจึงถูกมัดอยู่ที่นี่ได้ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ